วันนี้มูลนิธิ ส่งเสริมธรรมแห่งจังหวัดอุดรธานี ได้มาทำการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า ในวันที่ 16 เมษายน 2559 มีมูลนิธิที่ร่วมประทับธงเหม่งหวยเซียงกัวจีจินเกาะ กาฬสินธุ์ สว่างกาฬสินธุ์
หายเปล่า
ไอ้เฮียงยับ
อ๋อของเฮียเงียบเอาไปของงาน
เพราะว่าเขาสิเขามื้อนี้ก็เล่นไปเขาคอนเมื่อวานจะได้บ่ชุกลงมีชีวัวอยู่3ชุด
ผมยกให้พี่คนเดียวก็ได้
โอ้ฮวงจุ้ยใหญ่อะ ฮวงจุ้ยใหญ่ นี่คือสุสานของมูลนิธิ สว่างแดนดินธรรมสถาน